ถ้าสะสมอาหารมาดีเอ่อถ้าตอนที่เราเจอแบบพวกอุปสรรคทางอากาศครับพ่อ ถ้ามีการดอกร่วงนี่ก็ดอกก็จะมีโอกาสปลิขึ้นมาใหม่ได้ใช่ไหมครับผม
มี ปีใหม่ได้แน่นอนครับไม่เกินสิบห้าวันถ้าเราสะสมอาหารมาดีนะครับ
อืม ครับผม
สะสมอาหารสำคัญที่สุดนะครับ
อืมใช่ครับผม
ครับ
แล้วก็มีคำถามอีกคำถามหนึ่งจากคุณป้าทางบ้านครับพ่อ เออเขา ยังไม่เคยใช้สินค้าของเกษตรรับทราบครับพ่อก็ปีนี้มาได้ดอกไหมก็ได้ดอกครับผมแต่ว่าดอกเขาร่วงหมดเลยในรุ่นหางแย้ไหมครับพ่อเขาอยากสอบถามว่าเขาเนี่ยลงทุนมาเยอะ แต่ว่าอยากจะให้ดอกออกมาปีเพิ่มเนี่ยมันจะมีโอกาสไหมครับพ่อ
ถ้าดอกออกมาแล้วนะครับเป็นลูกแล้วติดหลุดร่วงนะครับโอกาสได้ดอก ยากแล้วครับยากแล้วแล้วถึงเดือนนี้แล้วนะครับก็ไม่เหมาะสมแล้วครับ
อืม
ถ้าถึงได้ดอกนะครับช่วงที่ลูกใกล้แก่ฝนชุกแล้วเนี่ยโอกาสท็อปจะเข้าลูก แล้วก็ไม่คุ้มนะครับขอให้สะสมอาหารเริ่มใหม่ดีกว่าครับ
อืม